ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มจะพามาสรุป โค้งสุดท้ายกับลาวพัฒนา เจ็ดสำนักนะครับ เอฟ ซี เจ็ดสำนักดัง ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนหนองคายนะครับเนาะ ครับเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะสี่แปดเข้าตรงๆบนนะครับ ครับงวดวันพุธที่สิบสองก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับบนล่างนะครับเด้อวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่ก็มีแปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ครับจับคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ ครับเน้นที่ติดศูนย์กับติดเก้านะครับเนาะ ครับนี่คือลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม
ยายจิตถือโทรศัพท์เพียงละหมื่นสี่แล้วอ่างเนาะ
ไปต่อที่ปู่โคราชนะครับ
บ่ไม่ บ่ว่าไม่เฮาซับบอร์ดตัวซั่น
ครับวันพุธที่ สิบสอง เมษายนลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ขับบนวิ่งรูดสองตัวเดียวนะครับ จับคู่ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง สาม สอง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ปูพเนียนให้ที่ แปด สอง เก้า สอง สาม สอง นะครับเนาะ ครับส่วนตัวปูเพิ่นบ่เน้นให้ เฮามักตัวใดเฮาก็เอานะครับเนาะ ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ส่วนล่างครับวิ่งรูดห้าตัวเดียว ครับจับคู่ ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ครับปูเพิ่นก็เน้นให้ที่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่นะครับเนาะ เอามักตัวใดก็พิจารณาเอา ครับ แต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับขอให้โชคๆมันๆขอให้เข้าปังๆนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับเนาะ ครับครับปู่สมหวัง วันพุธที่สิบสองเมษายนหกหกลาวพัฒนาปู่สมหวัง ครับวันที่สิบสองเมษายนก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อแลงสองทุ่มครึ่งรู้ผล นะครับ ส่วนเลขติดบนล่างเนาะครับเนาะมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้า ครับหนึ่งสองสามสี่โอ้แปดตัวเนาะ เอฟ ซี เกือบฮอดสิบ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะแต่ว่าปูจับคู่ให้ก็บ่ได้หลายหางนะครับเนาะ ครับมีแปดหาง ครับมีหนึ่งสี่สองสามสามสี่ห้าสอง เก้าสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปด กะปูที่เน้นให้ก็คือเก้าสามเนาะครับเนาะตัวกันตัวร่องกับเก้าหนึ่งกับหนึ่งสี่ ครับ เอฟ ซี มักตัวใดก็พิจารณามือเอาเนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวมีสี่เก้าสามเก้าหนึ่งสี่ สี่เก้าหนึ่ง ครับส่วนตัวเน้นก็คือสี่เก้าสามเนาะครับเนาะ ครับ ส่วนเลขสี่ตัวก็มีหนึ่งสี่เก้าสาม สี่เก้าหนึ่งสี่สามสี่เก้าหนึ่ง ครับมักตัวใดก็พิจารณามือเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะครับส่วนวิ่งรูดปูไหมากะเก้ากับสาม นะครับนี่คือปูสมหวัง ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสมหวังนะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับขอให้สกๆมันๆขอให้เขาปังๆครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับวันพุธที่สิบสองเมษายนหกหก ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางครับ บนวิ่งรูด หนึ่งกับสองนะครับ จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหก สามสี่สามห้าสามหก ครับจัดเพิ่มเน้นให้ที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้านะครับเนาะครับส่วนตัวที่โบเน้นเฮามักตัวไหนเฮาก็เอา นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนล่างครับ ล่างวิ่งรูดห้ากับหก ครับจับคู่ห้าสองห้าสามห้าสี่หกสองหกสามหกสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ ครับส่วนตัวเน้นก็ห้าสองห้าสามห้าสี่ แล้วก็หกสามกับหกสี่เนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่ปูที่อาจารย์เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับ ขอให้สุขๆมันๆขอให้เขาปังๆเด้อ ครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบคุณในไลน์ เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะขอให้สุขๆมันๆกันเด้อ เอฟ ซี ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ลาวพัฒนาเจเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขาเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็วันพุธที่สิบสองเมษายนหกหกลาวพัฒนาเจเลขวิ่งครับบนล่าง มีสองมีหกมีเก้าเน้นที่หกนะครับเนาะ ส่วนจับคู่สองสาม สองห้า สองเก้า เน้นที่สองสามนะครับ หลักหกจับคู่หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ดเน้นที่หกห้าครับ หลักเก้าเน้นจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปดเน้นที่เก้าหกนะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่เป็นบนเน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อเจเลขวิ่งนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับขอให้สุขๆมันๆครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับ วันพุธที่สิบสองเมษายนหกหก กับลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะครับปูศูนย์เจ็ดระวังเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ให้ล่างออกบนให้บนออกล่าง <laughs> ครับงวดนี้ก็บนวิ่งรูดหกตัวเดียวนะครับเนาะ จับคู่หกแปด ห้าแปดเจ็ดแปด หกเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้า หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับปูมันก็เน้นให้ที่หกแปดหกเก้าหกศูนย์ ครับส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ส่วนล่างครับล่างวิ่งรูดสี่ตัวเดียวนะครับจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สองสี่สองห้าสองเจ็ด สามสี่สามห้าสามเจ็ด ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะหนึ่งสี่สองสี่สามสี่ คือเก่าครับตัวที่ปูเป็นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอา นะครับงวดที่ผ่านมาก็ ล่างให้ไปเข้าบนเนาะครับเนาะเข้าตัวกลับ เอางวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีกนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน ครับผมเอาแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะก็คือของพ่อแต้มเอง ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ก่อนอื่นพ่อแต้มก็ต้องบอกนะครับเนาะว่าเป็นสูตรใหม่ นะครับ สูตรใหม่ ครับเก้าโอแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ครับ จับคู่กับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ สาธุคอยเข้าปังๆในแม่เนาะ เอฟ ซี เนาะแต้มก็ขึ้นนำ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี โศกโศกมันมันใส่ ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์เนาะครับเนาะ ครับกับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มเนี่ยเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้ นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อปีใหม่ไทยเฮานี่นะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อมีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ใส่ปีใหม่ใส่สงกรานต์เนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับพ้อกัน อีก ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม